บ้านรวยอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ผมเนี่ยเลือกแล้วก็ จัดฮวงจุ้ยไว้ให้ด้วยนะครับ ทั้งหมด 10 หลังนะครับ ถือว่าเป็น 10 หลังที่มีความพิเศษตามหลักฮวงจุ้ยนะครับ ใครซื้อไปแล้วเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องฮวงจุ้ยนะครับ เพราะอาจารย์ช้างเนี่ยเป็นคนเลือกแล้วก็ จัดไว้ให้เองเลย ครับสำหรับบ้านเลขที่ 111/68 นะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นบ้านที่หันหน้าไปยังทิศใต้นะครับ ซึ่งในหลักของฮวงจุ้ยนะครับ ต้องบอกว่าทิศใต้ก็เป็นหนึ่งในทิศมงคลที่ดีนะครับสำหรับฮวงจุ้ยในยุคใหม่นะครับ ก็คือในยุคที่ 9 นี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นบ้านที่อยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับ ที่ผมเลือกไว้นะครับ1ใน 10 หลังเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ หลังนี้เนี่ยก็เป็นบ้านที่อยู่ในแปลงที่เป็นหัวมุมนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าบ้านหัวมุมนะครับ ตามหลักของฮวงจุ้ยเนี่ยก็ถือว่าเป็นบ้านที่จะมีโอกาสนะครับในการรับพลังงานที่ดีเนี่ยเข้ามามากกว่าบ้านหลังอื่นๆด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับที่ ชอบบ้านหลังนี้มากๆอย่างหนึ่งก็คือว่า 111/68 นะครับ เลข 68 เนี่ยนะครับถือว่าเป็นเลขมงคลนะครับ คนไทยก็ชอบเลขนี้นะครับ และโดยเฉพาะยิ่งคนจีนนะครับ 68 เนี่ยหมายถึงเรื่องของเงินทองความก้าวหน้านะครับ เลขทะเบียนรถหรือว่าเลขที่แพงๆนะครับส่วนมากจะเป็น 68 หรือว่า 168 นะครับในบ้านของเราเนี่ยคือ 111/68 นะครับ ก็ถือว่าหมายถึงความ เลขที่ที่มีความหมายถึงเรื่องของความมั่งคั่งความร่ำรวย และก็ความก้าวหน้าที่ดีด้วยครับ ครับแล้วก็ความพิเศษของบ้านหลังนี้นะครับเรียกว่าอยู่ในตำแหน่งอยู่ในมุมที่ถูกหลักฮวงจุ้ยแล้วเนี่ยนะครับ หลังนี้นะครับเรายังมีการเพิ่มนะครับในเรื่องของช่องแสงหรือว่าหน้าต่างด้านข้างบ้านนะครับ ซึ่งเป็นหน้าต่างที่อยู่ในบริเวณทิศตะวันออกของตัวบ้านครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะทำได้เฉพาะบ้านที่เป็นหลังมุมแบบนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็เป็นตำแหน่งที่จะช่วยรับพลังที่ดีนะครับเข้ามาสู่ตัวบ้านนะครับ นอกจากเป็นการรับพลังแล้วเนี่ยนะครับเวลาเราเข้ามาอยู่ในบ้านปุ๊บเนี่ยการมีหน้าต่างนะครับทำให้เรารู้สึกมีความปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อรู้สึกปลอดโปร่งจิตใจดีเนี่ยฮวงจุ้ยที่ดีก็เกิดขึ้นได้ด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าแสงที่เข้ามาในบ้านที่มากขึ้นนะครับ จะเป็นตัวช่วยกระตุ้นพลังนะครับในบ้านของเรานั้นให้มีโชคชะตาที่ดีขึ้นด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่นะครับในห้องนั่งเล่นนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ให้ความสำคัญนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความสามัคคี ความกลมเกลียว ความรักใคร่ปรองดองของคนในครอบครัวนะครับ ช่องแสงหรือว่าหน้าต่างบริเวณข้างบ้านทางทิศตะวันออกเนี่ยช่วยได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือว่าในเรื่องของการมีกินมีใช้นะครับ เพราะว่าแสงที่เข้ามามากขึ้นเนี่ยนะครับก็จะส่งผลทำให้พื้นที่บริเวณโต๊ะทานข้าวหรือแม้กระทั่งครัวของเราเนี่ยนะครับมีพลังของฮวงจุ้ยเนี่ยดีขึ้นแบบทวีคูณเลยทีเดียวครับ